คุณคือใครในชีวิตเขาณเวลานี้นะจ๊ะอ่ะสวัสดีจ้าทุกๆคนมาเจอกันในคลิปแบบ Random กับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะ มาเรามาดูกันเลยแม่หมอก็ขอห้าใบเหมือนเดิมค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะ แล้วเราไปดูกันนะคะ คุณคือใครในชีวิตเขาณเวลานี้นะคะ ไปดูกันซีไม่อินไม่ซีเรียสรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อ่ะใบแรกนะจ๊ะ Lover ว้าวใบแรกมาก็ดีเลยนะ The High Priestess ค่ะ สองดาบค่ะ แปดเหรียญนะคะ และสุดท้ายอะไรเอ่ยหกเหรียญโอเค ใต้สำรับนะคะเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆอีกแล้วนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนนะเออ คุณอาจจะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ ถามว่าคุณคือใครในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ แม่หมอเห็นถึงความลำบากใจค่ะ ความลำบากใจที่เขาไม่สามารถให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ความรัก ให้ให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆต่อคุณได้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนกับว่าเขารู้สึกผิดอะไรเงี้ยแล้วอยากจะมามอบความรักมอบความยุติธรรมให้แก่คุณนะคะ เออ เขาค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นอะไรที่อึดอัดอะมันมันอาจจะเป็นความรักที่มากกว่าสองคนอะไรเงี้ยไม่คุณก็เขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปนะคะเออถ้าถามว่าคุณคือใครในชีวิตเขาแม่หมอว่าคุณก็คือคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญกับเขามาก แต่ว่าไอ้สำคัญมันก็สำคัญ แต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยอารมณ์อึดอัดแฝงไปด้วยอารมณ์ของการที่แบบว่าไม่สามารถให้คุณได้เต็มที่หลบๆซ่อนๆอะไรแบบนี้นะคะเออเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอบอกเลยคุณก็คือคนสำคัญในชีวิตเขาอีกคนหนึ่งนั่นเองจ้านะอืมอยากจะให้ความรักอยากจะอะไรบางทีก็ให้ได้ไม่เต็มที่แต่เขาก็จะพยายามพยายามที่อยากจะเออมา มาให้ความรักแก่คุณบ้างให้ความสำคัญแก่คุณบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเออเป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนฟังแล้วน้องพลังงานใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์เล่าให้กันให้สู่กันฟังได้นะจ๊ะใต้คลิปนะส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวฟังแล้วพลังงานไม่ตรงหรือว่าเอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องราวของเราอยากจะเอาให้ชัวร์ให้แน่ใจไปเลยแม่หมอเป็นว่าเรื่องราวจริงๆเป็นแบบนี้นะคะอ่ะก็สามารถ ทักเข้ามานะคะทักเข้ามาพูดมาคุยมาดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะตามรายละเอียดที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจ๊ะใครอยากจะเรียนไพ่ยิปซีตอนนี้ก็เปิดสอนอย่างเป็นทางการแล้วก็สามารถมาโรงเรียนกันได้ค่ะใครที่สนใจในศาสตร์นี้นะรักชอบอะไรในศาสตร์นี้นะจ๊ะขอแค่มีความตั้งใจนะคะแล้วก็ความรักจริงๆรักในศาสตร์นี้จริงๆก็สามารถเรียนรู้กันได้ค่ะไม่ยากนะคะไม่ยากโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละเนอะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย